ว่างเดินนี้เรามาคุยอะไรกันนิดหน่อยดีกว่า ซึ่งนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยทำไมผมต้องแบ่งเป็นเอ่อเป็น part ด้วย ซึ่งก็คือว่าโทรศัพท์ของผมนะครับ ไม่สามารถ run คลิปทีเดียวเป็นสิบนาทีได้ ครับ มันจะใช้พื้นที่เยอะเกินไปผมเลย run ทีเดียวไม่ได้นะ ซึ่งเอ่อทำให้ผมเลยต้องตัดซอยออกมา คือพอผมตัดเสร็จเสร็จสมมตินะคลิปประมาณผมอัดมาประมาณยี่สิบนาทีใช่ไหม ผมก็จะซอยไปประมาณห้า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 ให้มันได้สี่คลิป เพราะว่า เออพอเราผมตัดเสร็จห้านาทีคลิปหนึ่งใช่ไหมผมก็ต้องลบแอปทิ้งแล้วโหลดกลับมาใหม่ อ่า ไม่นั้นพื้นที่มันจะเต็มครับ ผมต้องทำอย่างนี้เรื่อยๆประมาณสี่ครั้ง ต่อหนึ่งวันนะนะ เพราะว่าผมทำ คลิปแบบนั้นๆเลย นะครับ โอเค เราถึงที่ลุงนี้แล้วไงต่อ เราตั้งแต่โมงไป นะครับ ซึ่งทำให้ผมเลยต้องซอยคลิปนะ ขอโทษด้วยนะครับที่แบบ อาจจะมันดูไม่ได้ต่อเนื่องเท่าไหร่ โอ้ยผมจะไปกดนี่ โอเคครับ เอามาใหม่ เรากดย้ำไปประมาณสามทีนะ เราก็กดไปที่แผนที่เลยครับ มันจะเดินให้เราเองนะ ซึ่งคนทรงหญิงตอนนี้ก็ผมเล่นไปเรื่อยๆจนเวลหกสิบไปละ อืม เล่นแบบ ไม่ไม่ผมไม่ได้เล่นทั้งวันหรอกครับ แต่ว่า คนทรงมันฟาร์มไวครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะฟาร์มค่อนข้างไวนะ โอเคครับ เราเดินกลับมาที่หมู่บ้านนะ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเอ่อ งูดีกว่า งูเห่ากับ เสือเบงกอลนะ โอเค เรารีบเดินไปหน่อย นะครับ รีบเดิน โอเค โอเค รีบเดิน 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 เดินมาที่หมู่บ้านตรงนี้นะครับ เฮ้บ เฮ้บ ซึ่งเออถ้าเพื่อนๆจะเล่นนะครับ แนะนำให้เล่นเป็นคนทรงก่อนดีกว่า เพราะว่าคนทรงมันฟาร์มไวกว่าพวกพยากรณ์นะ โอเค เราเดินมาตรงนี้ครับ พอเราเดินตรงนี้ครับ เราจะเจอพวก เอ่อ ไอ้พวกสัตว์ดุร้ายต่างๆ นะ นี่ครับ งูเห่า โอเค โจมตีใส่มันเลย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ เอ่อ ผมไม่ได้เปิด เอ่อ บัฟนี่ไว้ โอเค ต้องรีบเวลนะครับ โอเค skip ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะปรับเป็นคูณสองแล้วกัน คูณสองเลย เริ่ม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เวลสามสิบเก้าแล้ว มา เรามา อืมนั้นเอ่อ โอเคเรามาอย่างนี้ก่อนนะเราท่านผู้ชมเรามาคุยกันก่อน ซึ่งคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เอ่อนั้นผมขอ เขาเรียกว่าไงอ่านั้นผมขอจบคลิปไว้เท่านี้ดีก่อนก่อนดีกว่านะ โอเคครับท่านผู้ชมครับผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ฟาร์มตรงนี้แหละครับ ฟาร์มไม่ถึงเวลสี่สิบเอ็ดนะ แล้วผมจะ อ่ามาบอกอีกทีนึงว่า อัพอะไรยังไงไม่ใช่อัพอะไรยังไงสิหรือว่าเราจะไปเป็นพยากรณ์พร้อมๆกันนะนะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ซึ่งคลิปนี้นั้นขอลาไปก่อนสวัสดีครับ